อาร์เซนอลนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุข้อตกลงคว้าตัว กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13ET Football Variety ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ รอลุ้นอิลคาย กุนโดกันมีเงื่อนไขลาบาซ่าแบบฟรีๆฟลอปสื่อการเงินระบุสัญญาของอิลคาย กุนโดกันกับบาร์เซโลนามันมีเงื่อนไขด้วยว่ากุนโดกันจะบอกลาทีมได้แบบฟรีๆหากต้นสังกัดลงทะเบียนเขาไม่ทันเวลาสำหรับลงเล่นการแข่งขันในลีกนัดแรกของซีซั่นในวันเสาร์ที่ 13 นี้แต่ทางบาร์ซ่ายังมั่นใจว่าจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้อิลคาย กุนโดกันนะครับกองกลางตัวใหม่ของบาร์เซโลนามีเงื่อนไขที่สามารถแยกทางกับทีมได้แบบไร้ค่าตัวถ้าหากต้นสังกัดไม่สามารถลงทะเบียนชื่อเขาลงเล่นในเกมลาลิก้านัดแรกของฤดูกาลได้ทันเวลาตามรายงานข่าวของฟลอปสื่อด้านการเงินชื่อดัง กุนโดกันนะครับหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้จนตัดสินใจย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาแบบฟรีๆซึ่งหลายคนเชื่อว่าเขาจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมของบาร์ซ่าเมื่อพิจารณาถึงการที่ดาวเตะชาวเยอรมันทำผลงานได้โดดเด่นในช่วงเวลาที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับฟลอประบุว่าจนถึงตอนนี้บาร์เซโลนาก็ยังไม่สามารถลงทะเบียนกุนโดกันให้มีสิทธิ์ลงเล่นในเกมลีกได้หลังติดปัญหาเรื่องกฎการเงิน ซึ่งตัวสัญญาของกุนโดกันมีเงื่อนไขด้วยว่าหากทีมลงทะเบียนเขาไม่ทันสำหรับเกมแรกในการเปิดฤดูกาลกับเกตาเฟ่ในวันที่ 13 สิงหาคมนี้กุนโดกันก็จะได้สิทธิ์ยกเลิกสัญญาแบบฟรีๆทันทีถึงกระนั้นนะครับเป็นที่เชื่อกันว่าบาร์เซโลนายังมั่นใจว่าจะสามารถเคลียร์เรื่องกฎการเงินและลงทะเบียนกุนโดกันได้ทันเวลา โดยปัจจัยที่จะช่วยต่อเรื่องนี้ก็คือการขายอุสมันเดเบเล่กับฟรองค์เคซิเย่ ที่ตกเป็นข่าวกับปารีสแซงต์แชร์แมงและอัลอาลีตามลำดับนั่นเองโดยถึงแม้ว่าจะยังไม่มีการประกาศขายทั้งคู่อย่างเป็นทางการแต่ก็เชื่อว่าดีลจะจบลงในเร็วๆนี้นี่เป็นอีกครั้งนะครับที่บาร์เซโลนาเจอปัญหาเรื่องการเงินจนส่งผลให้การลงทะเบียนนักเตะพอช่วงซัมเมอร์ปีก่อนพอพวกเขาก็เผชิญเรื่องนี้กันมาแล้วแต่ในตอนนั้นก็เอาตัวรอดมาได้ เสริมแดนกลาง แมนซิตี้ยื่นข้อเสนอขอซื้อลูคัส ปาเกตา จีโอโกโบสื่อของบราซิลตีข่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้ยื่นข้อเสนอขอซื้อลูคัส ปาเกตามิดฟิลด์เวสต์แฮม ด้วยวงเงิน 70 ล้านปอนด์ แต่เชื่อกันว่าขุนค้อนยังไม่อยากปล่อยเขาในตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยอดสโมสรแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยื่นข้อเสนอขอซื้อลูคัส ปาเกตากองกลางเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยจำนวนเงิน 70 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 3,080 ล้านบาทตามรายงานข่าวของ GO Globo สื่อของประเทศบราซิล ปาเกตานะครับเพิ่งย้ายมาจากโอลิมปิกลียงไปอยู่กับเวสต์แฮมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนด้วยราคาค่าตัว 53 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 2,332 ล้านบาทและเขาก็ทำผลงานได้น่าประทับใจจนมีส่วนร่วมช่วยทำให้ทีมได้แชมป์ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก ตั้งแต่ซีซั่นแรกกับทีมทั้งนี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังต้องการเสริมแผงกองกลางให้แข็งแกร่งขึ้นหลังจากเสียทั้งอิลคาย กุนโดกันและริยาดมาเลสไปแล้วโดยถึงแม้จะได้ตัวมาเตโอโควาชิชจากเชลซีแต่ทางโจเซฟเป๊ปกัวเดียโลาผู้จัดการทีมเรือใบสีฟ้าอยากมีตัวเลือกมากกว่านี้เพื่อจะได้หมุนเวียนขุมกำลังได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีโอกาสที่จะได้แชมป์ในทุกรายการที่ลงเล่น อย่างไรก็ตามนะครับเป็นที่เชื่อกันว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ด ยังไม่อยากเสียปาเกต้าและถ้าต้องขายจริงๆเงินในระดับ 70 ล้านปอนด์ก็ถือว่ายังน้อยเกินไปในสายตาของพวกเขา เฮแล้วเฮอีก แฟนปืนกรีดอาร์เซนอลปิดดีลคว้าดาบิดลายาจากเบรนท์ฟอร์ดเหล่าสาวกทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลได้เฮกันอีกแล้วพอล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มอาร์เซนอลปิดดีลสอยดาบิดลายาโกจอมหนึบเลือดกระทิงดุจากเบรนท์ฟอร์ดเรียบร้อยโดยการตรวจร่างกายจะมีขึ้นภายในสัปดาห์นี้อาร์เซนอลนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุข้อตกลงคว้าตัวดาบิดลายาผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนของเบรนท์ฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามรายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงลูกหนังคนดังที่เชื่อถือได้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับนายทวารวัย 27 ปีตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับอาร์เซนอลได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแค่รอบทสรุปเรื่องค่าตัวการย้ายทีมของระหว่าง2สโมสรล่าสุดนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนคอนเฟิร์มผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าอาร์เซนอลกับเบรนท์ฟอร์ดตกลงเรื่องค่าตัวลายากันได้เรียบร้อยแล้วแต่ไม่ระบุจำนวนตัวเลขที่ชัดเจนโดยลายานะครับจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลภายในสัปดาห์นี้ ทั้งนี้นะครับหากไม่มีอะไรผิดพลาดลายาจะกลายเป็นแข้งรายใหม่รายที่ 4 ของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากไคฮาแวก ยูเลียนทิมเบิลและดิเคนไลท์ ก็มาดิครับ อารอนแรมเดลลั่นไม่ปล่อยดาบิดลายาแย่งเฝ้าเสากลัวซะที่ไหน อารอนแรมเดลนายทวารทีมชาติอังกฤษของสโมสรอาร์เซนอลประกาศก้าวพร้อมเผชิญการแข่งขันยึดตำแหน่งกับดาบิดลายาอย่างแน่นอน หลังมีข่าวว่าเดอะกันเนอร์ไกเซ็นสัญญากับมือกาวทีมเบรนท์ฟอร์ดเต็มที่ทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับกำลังจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นเป็นรายที่ 4 ในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากเป็นที่ระบุว่าพวกเขาจ่อคว้าตัวดาบิดลายามาร่วมทีมด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 1,350 ล้านบาท เนื่องจากกุนซือมิเกลอาร์เตต้าต้องการได้โกฝีมือดีมากดดันตำแหน่งกับอารอนแรมเดล มีการเปิดเผยว่านะครับดาบิดลายามีกำหนดการเข้ารับการตรวจร่างกายกับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลในสัปดาห์นี้ และน่าจะย้ายทีมทันเกมเปิดซีซั่นของพรีเมียร์ลีกซึ่งสโมสรแห่งกรุงลอนดอนจะต่อกรกับฟอเรสต์ในวันเสาร์ที่ 12 ที่สนามเอมิเรตสเตเดียม ด้านอารอนแรมเดลนะครับซึ่งย้ายมาจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อ 2 ปีก่อนด้วยค่าตัว 30 ล้านปอนด์เช่นกัน ให้สัมภาษณ์กับ ITV เมื่อวันที่ 8 ว่ายินดีไม่มีปัญหาที่จะต้องขับเคี่ยวกับนายด่านชาวสเปนิชมาเลย ไม่มีอะไรง่ายอยู่แล้วในเกมฟุตบอล คุณจำเป็นต้องปรับตัวให้ได้ จอมเซฟวัย 25 ปีเปิดปาก ผมเองก็เคยแย่งตำแหน่งจากคนอื่นมาได้ ตอนที่ผมย้ายสโมสร ผมจึงไม่คิดหรอกว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นกับผม ใช่ ผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้น และผมจะต่อสู้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ผู้จัดการทีมบอกกับเราเช่นกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไง ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกผมด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ